แซ่บ อร่อยบ่ลูก Vill du ha macka också, Bastian?
Mm.
Nej.
Fast du, vi har macka.
Är det mjuk macka eller?
Ja, men bara mörk.
Bara smör. Vill Oskar också ha mjuk macka? Vill du ha mjuk macka? Okej. Okej, bara smör eller? Okej. Fixa den, ja.
Det är gott.
Varsågod, Oskar. Det var macka.
Det var ju macka.
Mm.
Det är inte varm.
Och varsågod, Bastian, en mjuk macka.
Mamma, jag inte har ska äta dig, Oskar.
Ta bort den då, ลูก กินโลดมันบ่เป็นหยังดอกลูก
Men jag kan inte.
อืม
Jag fick jag bort lite grann.
ครับ ทำบดเลย โอ้แซ่บแฮงแซ่บแฮงอืม
Där.
อืมแซ่บแฮงแซ่บแฮงเหรอโอ้ยไอแบร์แซ่บปะ
Ja.
ไอแบร์ก็อร่อย เด็กๆกิน fika กันค่ะ ก่อนจะไปนอนนะลูกเนาะมันจังบ่หิวเนาะ Fika จะกินขนมปังกับโอวัลตินนะครับอะลูกปุ๊บ <laughs> ใส่มีเยอะเหลือเหลือเยอะบ่อุ้ยเหลือเยอะอยู่ของหนูนะไอแบร์เอานมอีกบ่ลูกหนูเอาโอวัลตินอีกบ่ของหนูนะ
Jag vill inte ha dem genom.
โอเค Det räcker sådär va? กินเดี๋ยวแม่พาไปแปรงฟันนะลูกเด้อเลอะเต็มเลยของก้าอืมลอยลอยลอย <laughs> แม่เห็นลูกกินแม่ก็มีความสุขแล้วหนูกินเลยลูกหนูกิน
Mamma.
กินจะได้อิ่มๆลูกจะได้นอนหลับ จะได้บ่หิวตอนกลางคืนนะครับ ไอ้แบร์ซ่อนมาให้น้องลูกซ่อนมาให้ก้า ช้อนมาให้ก้าเลย ก็ชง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 สิ ถ้าไม่เอาช้อนนะ ช้อนให้ไอ้แบร์เลย <laughs>
แม่
กล้าเลยเอาให้แบร์น่ะ น้องจะเอาซ่อนมันนี่บาสเตียน เอ้า กินเลยลูก <laughs> เริ่มเล่นแล้วลูกโอสการ์นี่ เอาลูกเอามัมลูกครับ มัมหน่อยลูก เอามัมให้มัมมี่หน่อยลูก มัม Nu är sluta. Nu är slut båda två. พอแล้วลูก พอแล้ว ตั้งใจกินครับ เดี๋ยวมันจะเหี่ย เดี๋ยวมันจะเหี่ยลงพื้นบ่ได้กินสักคนเลย ใจปะ มันอร่อยบ่กะ ก็บ่กินขอบ แม่ขอบออกให้เบิ่ง เด็กๆกินอิ่มแล้วนะคะ แม่ก็จะมาชงนมให้กับลูกชายคนเล็กค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะเตรียมตัวไปแปรงฟันกันนะคะ สมนม มา แม่ช่วยมา Lilla katt, lilla katt, lilla söta katten, vet du att, vet du att det blir mörk om natten? Lilla jag, lilla jag. หันหน้ามาหาแม่มี่ มันบ่เห็น Lilla söta Bastian och Bastian vill ha, och Bastian vill ha. Vad vill du ha? Pappa köttbullar till middag. แม่นปะ
อืม
แม่นปะ
Ja.
Du vill ha pappa köttbullar till middag.
Mm. Ja. Mm.
<laughs> เฮงซี่วันนี้ Ja.
Tunga.
Tungan, tungan det kan du göra kväll. เด้อ
Mm.
แปรงลิ้นหนูเฮ็ดเอง เก่งมากเลยครับอ่ะลูกอ่ะ สุดยอดเลยเดี๋ยวแม่ช่วยก้าก่อนเอาแปรงลิ้นเองเลยครับอรินยาคัตอรินยาคัตอรินนะคัตอรินนะเชิดอรินนะเชิดอดกา โอ้อรินนะเชิดอดกานี่แปรงฟันก่อนครับ เออใส่น้ำลูกเอาใส่น้ำแล้วแปรงฟัน ใกล้กินครกคลอดนะวันนี้น่ะก็ต้องแปรงฟันนะครับ เก่งมากเลย เอาน้ำอีกเอาน้ำให้น้องอีกครับ รอ แปรงฟันเลย เก่งมากเลย เก่งข้างบนหน่อย ก็แปรงบนหน่อย เก่งมาก เก่งมากๆเลยแปรงฟันเก่งจัง เก่งจังครับ จะอ่านหมดสามัคคีหรือว่าจะอ่านเจ้าจุดลืมตน อ่านอะไรลูก
Mamma, mamma.
อ่านเจ้าจุดลืมตนมาครับ เอาไหม มาไหม ถือเอาถือไว้เด้อ ไม่จะอ่านหนังสือให้ฟัง มานั่งนี่แล้วไม่จะอ่าน คน จะมาด้วยมาจะได้ดู
Ska du börja med?
อ๋ออย่าแบะอย่าหันอยาก
Det är dicke.
ก็เนี่ยดิเก มา แม่ เจ้าจุดลืมตน
Jag skitar var dum.
ตนdet betyder själv, sig själv. ยามราตรีมืดมนคนพักผ่อน นกกระคอนร่อนบินถิ่นอาศัย นกสู่รังคนสู่บ้านแสนสุขใจ โลกสดใสตามวิถีชีวิตงาม ทุกเคหะเงียบสงัดชนบท อรรถรสธรรมชาติแดนสยาม บริสุทธิ์สดชื่นทุกโมงยาม ทั่วเขตคามเชื่อมั่นท้องถิ่นไทย Buffalo เห็นไหม
Buffel.
อ๋อ บ้านไร้รั้วไร้กำแพงแสดงเขต ไม่มีเหตุให้มิจฉาพาหลงไหล เจ้าลายจุดหลับสบายไม่สนใจ ไม่มีใครทำธุระยามวิกาล Han bara sov och sov på kvällen.
Jag sov och sov hela tiden på kvällen. Detta är hunden.
อ๋อ เจ้าลายจุดแสนซื่อถือโอกาส นอนประมาทหลับสนิทจิตสุขสาร หลงลืมตนลืมตัวมัวสำราญ เห็นไหมใครมาบาสเตียน
Suv.
อ๋อ โจรเข้าบ้านง่ายดาย ได้ทรัพย์ไป
Det var suv. Det där suv.
ครับ โจรมาเลยนอนหลับบ่รู้เรื่องเลย น้องจะนอน น้องจะนอนลูกให้น้องนอนให้น้องนอน
Men
อุทาหรณ์ อุทาหรณ์สอนใจอย่าประมาท ด้วยอาจพลาดพลั้งเผลอเจอเสียหาย
Vänta, sista sidan.
ครับ ความพลาดผิดผ่านไปไม่กลับกาย เจ้าจุดลายจดจำย้ำเตือนตน
Vadå?
ตน det betyder sig själv ไหมลูก
Ja, det var det.
ครับ
Det var det. Det var det. Det var det.
แต่ว่าได้เจ้าจุดลืมตนแด่
Mm.
เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเฮาอ่านอันนี้ มื้ออื่นเฮาอ่านอันนี้
Don.
มดสามัคคีนะครับ
Oskar, jag vill ha däckar.
โอสกาย <laughs> เด็กๆจะนอนละจ้ะ
Bastian.
Ska du säga godnatt?
Godnatt.
Godnatt. เอ้ากาจะนอนนี่เหรอ เอานอนนู่น นอนนู่น
Mm. Ja.